นะครับครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะผม ก็พบกับผมนะช่อง YouTube นะ คิงผักกางมุ้งนะครับ คลิปนี้นี่พามารับชมปฏิบัติการนะครับกู้ไป กู้เจ้า SANY นะครับ SANY SY 205C นะครับ ชมนะครับ งานนี้ เป็นรถบูมยาวด้วยนะครับ ชมมิเต็กเลยนะครับอันนี้ ตอนนี้ก็มีอิตาจินะครับอิตาจิแล้วก็เก็ตนะครับ323 GC นะครับ ช่วยกันนะครับ ลงไปลึกนะครับ ลงเกือบหมายไปทั้งกันนะครับ คันนี้นี่บูมยาว16 เมตรนะครับ เจอเลนนะครับ เจอดินเลน อยู่กันเสียกันนะครับตรงนี้ ถือว่าเป็นจุดเด็ดนะครับ จุดเด็ด ตอนนี้ก็เก็ตตามตรงตามนะ GC นะครับ ลงไปด้านหน้านะครับ อิตาจิ3นะครับ อยู่กัน3กัน แล้วก็เก็ต323นะครับ1กัน ช่วย SANY นะครับ SANY SY 205C นะครับ คันนี้นี่บูมยาว16 เมตร ไอ้หนุ่มตีนะครับแหมจมไปเลยนะครับ ดีนะครับที่ฝนไม่ตก จมมาแล้วนะครับ1คืนนะครับแต่วันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับ ถือว่าลงไปลึกนะครับ ลงไปในโคลนในตมนะครับ ถือว่าเป็นปฏิบัติการช่วยนะครับ ช่วยเหลือด่วนนะครับ ชมแบบนี้นี่ถ้าฝนตกขึ้นมายุ่งเลยนะครับ มีอิตาชินะครับช่วยด้านข้างนะครับ ต้องเอาดินแข็งปูเข้าไปนะครับ ถือว่าเอาขึ้นยากอยู่นะครับสำหรับรถบูมยาวนะครับ มันไม่เหมือนกับรถบูมสั้นนะครับ จมลงลึกไปขนาดนี้นี่ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ครับต้องตักลีนด้านข้างไว้หมดนะครับ เพื่อให้ขยับตัวได้นะครับ เนี่ยครับการทำงานช่วงหน้าฝนนะครับ โชคดีนะครับที่ฝนไม่ตก จมลงไปครึ่งกันเลยนะครับ ถึงแถวนี้นี่ถือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับขุดลอกนะครับเป็นอ่างขุดลอกอ่างเก็บน้ำนะครับ แล้วก็มีอิตาชินะครับ เด็ก 205G นะครับตักดินแข็งนะครับมาปูตำตางนะครับ